สวัสดีพี่จ๋า
สวัสดี วันนี้จะมากินมะยมยมยม
ให้ลูกค้าลงอ่ะ
วันนี้จะมากินมะยม
ไม่ยอมนะคะ ค่ะ
หลายรอบ
วันนั้น
มันเป็นมันเป็น
อ่ากินโชว์
แล้วก็จะจิ้ม เผ็ดเผ็ดนะคะ
กินโชว์แตนแตนตกเก้าอี้ แตน สวัสดีพี่จ๋ายัง
สวัสดีจ้าจ๋า
สวัสดียายจ๋าซอยหา เป็นจังใดน้อ
น้องอยากโทรหาจ๋าจัง
สบายดีบ่พี่จ๋าจ๋าซอยหานะ นู่นขึ้นฮอดแตนหน่อยบ่ปุ่น
แตน
ไปไปนู่นแล้ว
เป็นแตน
ตามจะเอาอะไรไปฝากพี่จ๋า
เอาของขวัญ
เอามายม
เราจะเอาของขวัญ
บ่ต้องเอาหยังไปฝากไอ้จ๋าไอ้จ๋ามากบังยม
หนูจะหาของขวัญไปให้เพื่อนหนูที่โรงเรียน
นี่
จริงเหรอคะ
ฉันจะ
หนูโรงเรียนหนู
จิ้มนะคะ
อ้าวแตนเสีย
ฉันจิ้ม
แต่อยู่ในบ้าน
ไปหาแตนเลย
นี่นี่นี่
เอากินเลยตอนกินโชว์ ไข่มุกกินโชว์
กินแล้วกับ
แสบหลายเนาะบ้าน สาวบ้านน้องไผ่กินบังยมโชว์
ไม่เคยกินตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรอ ไม่กินอะไรอ่ะ กินมะขามหน่อย
กินไม่อยู่
<laughs> กินมากินหมักสมได้หลายตัว หอบหืดอะไรหายไปเลย อ้าวตอม นาอะตอมมันเด็กเขมรวะ
น้ำตาไหล
อ้าวเด็กเขมรกับเด็กบ้านหนองไผ่ <laughs> เด็กบ้านหนองไผ่สวยจังเลย แล้วกล่องก็ขาวเถอะวะ โอ้ไข่มุกถ่ายรูปขึ้นไหม อะตอมอย่ายิ้ม อ้าวแตนไปทุบโต๊ะแล้ว
หนูเกิดตรงเนี้ย
แตน
แตนเอ้ย
เอา เอาคุณยายแตน
<laughs>
ป้าแตน
แต
ไหนอะไหนอะป้าแตน
น
ป้าแตน
ป้าแตนอยู่ไหนอ้าวป้าแตนอยู่ไหนแม่
บายบายพี่จ๋าก่อน
บ๊ายบายยัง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 ไม่จบคลิป
บายบาย อ้าวทำสิ
ยังไม่จบยังไม่จบ
เปลืองแบตเด้บาน
จ้ากินมะยมไหม
นายเด้
อ่ะอันนี้เอามาจากไหนเนี่ย
กินไม่ได้
กินไหม อ่ะ
อันนี้ให้จ๋าบ้านดีซอยห้าจันทบุรีค่ะ อ่าจากไข่มุกค่ะไข่มุกซ่า
แม่มะยมเอามาจากไหนเนี่ย
เอามาจากบ้านห้วยแก้ง
อืม
บ้านยาน้อม จ้า
จะจิ้ม เออ
อ้าวจัดไป จวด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 ตะเลิง
นะคะ
ไข่มุกกินโชว์ที่ล่ะ โชว์เลย กินเปรี้ยวๆแล้ว
จิ้ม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 
อ่า ยายไปหาว่าบ่ นี่ยังล่ะอ๋อเขาจะมาเอาเองมืออื่นจ้ะมืออื่นเนี่ยมาแรง สวยเหลือเกินสะบัดผมสะบัดบ๊อบ
เนี่ยมันจะมีเม็ดเม็ดอยู่
ผมหนูไม่ชอบฟิตอ่ะ
อืม
มันมีเม็ดเม็ดอ่ะ
สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบ
กล้องสะบัดไปด้วย
สะบัดบ๊อบ อ้าวแตนมาแล้วแตนไปเอา
อาแต่ไปเอานมจ้า
แตนไปยังนะแตนไปยัง
ไข่มุก ไปไปเติมจิ้มให้หน่อย
ไม่เอาแค่นี้พอแล้ว
ไหนฝากติดตามอะตอมมี่ Channel นี่ ฝากกดติดอะไร
เธอก็ขยับไปสิจ๊ะ
กดไลค์กดแชร์
กดตามราคา
นะคะอะตอมมี่ชา
บ๊ายบาย
Channel ใครมุกอยากเฮ็ดช่องปะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กตาจะให้พ่อตาเฮ็ดให้ ไข่มุกซ่า ฮะ จ้าเขาจะมาเก็บมาเออเนี่ยมาแรง อันนั้นตะเลิงขวด
กล้วยจะแตก
อ่ะเร็วๆไปบายพี่จ๋าบ้านดีซอยหานะ เบิ่งบ้านให้เด้อเด้อพี่จ๋าจ๋ากลับแล้วมื้ออื่น บายบาย
บาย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 
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน